เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางของเงินล้าน ขุนพันธ์นำโชคนะครับงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 67 ใบแรกครับเป็นเงินล้านนะครับ ใบนี้ให้ชุดเลขสวยมาจะเป็น 9 7 6 และ 3 มาแน่ๆ 9 กับ 7 นะครับ เด่นจะเป็นเด่น 7 ไปดูชุด 2 ตัวกันครับ 70 74 75 72 90 94 95 92 60 64 65 62 30 34 35 32 ขุนพันธ์นำโชคนะครับงวดประจำวันที่ 17 ให้ชุดเลขสวยมาจะเป็น 0 2 1 3 และ 6 เด่น 0 รอง 2 นะครับ ไปดูชุด 2 ตัวกันครับ 21 23 26 28 29 27 01 03 06 08 09 และ 07 นะครับ ต่อไปเป็นชุด 3 ตัวครับ 821 823 826 829 201 203 206 และ 209 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะครับ ไม่ว่ากัน